สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา พูดถึงการเล่นตัวละครคาเมนนะครับ อย่างที่ผมเข้าใจนะครับ มันก็ ผมจะมาเล่นตัวละครคาเมนในลีกนะครับ โดยที่ผมจะเลือกแผนที่เป็นห้องครัวนะครับ โดยตาแรกเจอกับตัวคาเมนเหมือนกัน แถมเขาชนะมา 10 รอบติดด้วย
주 사위 던질 순 서를 정합니다.
ตัวนี้ถ้าเริ่มคนแรกจะดีมาก
두 번째 차례네요.
ตัวนี้เนี่ยทางการเล่นสำหรับผมก็คือเริ่มมาก็คือ เปิดกันอีกฝ่ายเลย เขามีกันวิก แบบนี้อันตรายนะ ถ้าเขา ทำให้กันวิกเราออกอะ่ะ แล้วเรากันเขาไม่ได้คือเราแพ้แน่นอน
더블 10.
อันนี้อันตรายมากเลยนะ อันนี้อันตรายจริงๆ เขา แมวเขาไม่ออกเหรอ แย่แล้วแย่แล้ว
더블 2.
อันนี้แย่จริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันวิกกูออกไม่ออกเหรอ คืออะไร กันวิกกูไม่กูมีกันวิกไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กันวิกใช่ไหมวะแป๊บหนึ่งนะ มันก้อนเดียวกันไม่ใช่เหรอ มันขังกงนะกันวิกที่ผมมีอ่ะไม่ใช่กันวิกแบบในประเทศนะ ไอเกมเศรษฐีเกาหลีมันจะมีกันวิกอยู่สองแบบนั่นก็คือกันวิกแบบขังกงกับ เด้งไม่เกาะล้าง
주사위 던질 순서를 정합니다. 두 번째 차례네요.
อันนี้คือดวงไม่มาเลยอ่ะเราเริ่มคนสองตลอด แถมเมื่อกี้กันวิกเราหลุดด้วยอ่ะ 80%หลุดทุเรศมากอ่ะ
더블. 특수 블록 도착.
โหเขาพูดดีอ่ะ แถมเขามีป้ายด้วยอ่ะ
2.
ถ้ามันพูดหนึ่งในสองที่นี่นะบอกเลยเขาโชคร้ายมากอ่ะ เขาไม่สร้างหรอก นี่ไงไม่สร้างจริงด้วยวางแมวไหม แมวออกไหมออกด้วย
5.
วาร์ปพื้นที่พิเศษ เลือกหนึ่งในสองช่องนี้ จริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องขังคุกอย่างนี้ถึงจะถูก แต่เมื่อคู่คืออะไร ขังคุกไม่ออก อันนี้ซวยจริง
이럴 수가. 도시를 인수했어요. 이럴 수가.
แย่แล้วแบบนี้
My turn.
กันอ้วกแตกกับตอนนี้
더블 12. 포춘 카드.
โดด
My turn.
เฮ้ย แมวไม่ออก
5.
เขามีออฟดักไฟไหมอะ เขาไม่มี ต่อไป เมืองนี้เลยละกัน
포춘 카드.
ไม่เอา เอ้า อะไรอะเด้งไป 100% แล้วอะ
더블.
โอ้โห มันไม่ถูกนะอย่างนี้ บังคับแพ้ก็ชัดๆอะ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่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 
특수 블록 도착. My turn. 랜드마크
ทำลายให้หมด
12.
โอ้โห
방어 카드를 사용할게요. 이럴 수가. My turn.
เป็นหมดหมดยังยังไม่หมดใช่ไหม
이럴 수가.
ขอเป็นอย่างเดียวอย่าถูกทำลายแค่นั้นแหละ
더블 2.
อย่าโดดอย่าซื้อต่อ
나이스. 도시를
โอ้โห
요.
ป้ายไม่ห้ามเฮียอะไรเลยอะ คืออะไร ตาแรกก็แพ้ ตานี้ก็แพ้ แพ้สองตาติด เจอคนเดิมไม่เป็นไร เราแพ้ได้ เขานี่ถ้วยสูงกว่า
주사위 던질 순서를 정합니다. 두 번째 차례네요.
เตรียมอวยเขามากเลยเขาเริ่มคนแรกตลอดอะ เอาจริงนะถ้าเป็นสายลบคือเริ่มคนสองคือดีนะ แต่ตัวนี้ต้องเริ่มคนแรกถึงจะดี
특수 블록 도착.
วิธีการเล่นตัวนี้มันก็ง่ายๆ เริ่มคนแรก ทำให้การวิกอีกฝ่ายออก แล้วก็ รอจนฝ่ายจะจบ รอจนฝ่ายนี่ แบบรอจนฝ่ายจะจบ turn อะ พอถึงตาเราอีกครั้งหนึ่งก็จบวิกเลย ถ้าเจอแค่ออฟกันวิกนะ
5.
แต่ถ้าเจอจี้กันวิกเช่นโดนแดงก็อีกเรื่องหนึ่ง เอาแล้วไง
My turn.
สเต็ปเดิมๆอะ อย่างนี้อะ สองไหม
12. 특수 블록 도착.
ดีที่มันทุบนะแมวอะ โอ้โห โดดไปแถวอื่นก็ได้ มึงนี่รักแถวนี้จริงๆ
My turn. 12. My turn.
โอ้โห
5.
ไม่ใช่แล้วอะ ไม่ถูกต้องแล้วอะ
랜드마크
มันไม่ใช่อะอย่างนี้อะ มันผิดแล้วอะ มันไม่ควรเป็นอย่างนี้อะ
더블 10. 특수 블록
โอ้โห ทำลายหมดเลยอะ มันควรทอย7ได้นะ ทำไมก็ทอยถอยหลังอะ เราทำได้แค่กันเท่านั้นอะตอนนี้อะ โอ้โห อันนี้คือแย่แล้วอะ
11. 랜드마크
โอ้โห ถอยหลังไม่ออก
더블
อ๋อ
포춘 카드.
กูดเกม เยี่ยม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 
랜드마크 건설.
ถามว่าเยี่ยมยังไงคือเราอยู่จุดที่ดีมากอะตอนโดดไปอะ อยู่ระหว่างเมืองของเมืองนี้อะ
이럴 수가.
สร้างเลย เปิดกันวิกเลยแล้วกัน
11. 더블 12.
ไปไปไป เฮ้ย ไม่ใช่แล้วว่า ป้ายมันกันทาสีไม่ใช่เหรอ
더블 2.
เอ้ยแต่แมวเขาไม่ค่อยออกเลยนะ หรือเปล่า ป้ายไม่ขาย
나이스.
เขามีโอกาสชนะอยู่
11.
จริงๆเขาจะสร้างสามหลังไปเลยอะ อ้าวเล่นอะไร
My turn.
อืม มาตรงนี้ปึ๊บ โอ้โห มึงนี่นะหมวกเชี่ย
2. 이럴 수가.
ไอ้หมวกแย่เอ้ย ไม่เอาอะไรเลยอะ
My turn. 더블 12. 이럴 수가.
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
My turn.
โอ้โห หมกพ่อหมกแม่มึงดีเอาอย่างงี้อ่ะทุเรศเกิน
포춘 카드.
ดูมันทำ
방어 카드를 사용할까요?
นี่ไม่เอาสองรอบติดใช่ไหมเนี่ย
이럴 수가. 도시를 인수했어요.
ทำไมมันเหนื่อยจังวะ
방어 카드를 사용할까요? 이럴 수가. 랜드마크 건설.
อืม เสือกสร้างเป็นแลนด์มาร์กเลยตอนนี้อ่ะ
더블 2.
ก็เพื่ออาจแพ้ก็ได้นะอย่างนี้อ่ะ มีโอกาสแพ้สูงนะ ทำไปเล่นไป
더블 2.
แต่ว่าถ้าเราแพ้แล้วก็ไม่เสียอะไรเพราะว่าอีกฝ่ายเขาแรงสูงกว่า
도시를 인수당했어요.
การทาสี ป้ายอ่ะ
나이스!
นี่ป้ายมันการทาสีหรือเปล่า กันไหมอ่ะ กันหรือไม่กันน่าจะไม่กัน ผมน่าจะจำผิด
특수 블록 도착.
ไม่ใช่ว่าคันไม่ใช่ว่าไม่ขายหลุดนะ อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
도시를 인수당했어 요.
ทุเรศ สุดที่อะไรไปขนาดนั้นน่ะ แถมเริ่มคนแรกตลอดอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ บังคับแพ้เหรอ
주사위 던질 순서를 정합니다. 두 번째 차례네요.
โอ้โห ถ้ากูเล่นมันวอนะ คือดีใจมากถ้าเริ่มคนสองอ่ะ แต่ดูดิเล่นสายล้มเสือกให้เริ่มคนสอง ไม่ดิเล่นสายวิกให้เริ่มคนสองเริ่มสายล้มเสือกให้เริ่มคนแรก เกมมันกวนตีนอ่ะ กวนตีนมากเลยอ่ะ ดูนี่มีกันวิกไหม เอ้าไม่มีอีกสบายอย่างนี้ สบายเลย แต่แม่งถ้าพาสร้างดีๆคือเราอันตรายนะ
랜드마크
ไอ้กัน ถ้าเปลี่ยนเป็นเจ้าของอ่ะ
My turn.
ต้องสบายเลย สบายสบายอย่างนี้
더블 4. 특수 블록 도착.
โดดอะไรของมันเนี่ย
랜드마크 건설. My turn.
เอาการดอะไรมา ไม่ได้มอง ไม่เป็นไร
더블
ถ้าแมวอีกตัวหนึ่งก็ชนะแล้ว เดินเดินไปอ่ะ
포충 카드.
ถ้าแมวออกนะ เยี่ยมชนะแล้ว
Turn.
ตรวจหน่อยเขามีกันอีกไหม ไม่มี
11.
ถ้าเริ่มคนแรกมันจะชนะไปกว่านี้อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีออฟไอ้นี่อ่ะ กันขโมยมาเบิล หรือไม่ก็หมวกกันขโมยมาเบิล แล้วก็ออฟ กันทาสีคือดีมากเลยนะ เอาจริงอ่ะตัวนี้อ่ะมันน่าจะมี
주사위 던질 순 서를 정 합니다. 두 번째 차례네요.
ที่แบบเนรเทศแล้วไอ้นี่อ่ะ เนรเทศกันทาสีอ่ะ มีหรือเปล่าวะ
더블
น่าจะมีนะแต่ว่าผมน่าจะไม่ได้ปิด น่าจะไม่ได้ทำจี้นั้นมา เจอแมงกะพรุน สบายเลยไม่มีกันวิก
6
อันนี้เขาไม่ออกด้วยนะหรือว่าบอทวะ
특수
น่าจะบอทแหละ
도착.
แต้มใกล้เคียงกันขนาดนี้ บอทเอลลินเหรอ เออน่าจะบอทแหละ ใส่จี้โง่ๆอย่างนี้มา ไอ้จี้แม่มดนี่ไม่รู้ว่ามันทำมาเพื่ออะไรนะไม่มีตัวไหนใช้ได้กับมันเลยอะ เป็นจี้ที่โง่มากเลยอะ
4. 특수 블록 도착.
โอ้ มีลานผุดไหมไม่มี
랜드마크
แบบนี้คือชนะแล้ว
더블 2.
ไอ้เจนันเมื่อกี้บอทหรือเปล่าวะน่าจะคนมั้งไอ้เจนันเมื่อกี้อะ จริงๆอะ มันควรจะจบที่10ไอ้นี่แล้วอะ10-5แต่ว่าเพราะว่าเราแรงต่ำไง เลยไม่เลยยังเล่นต่อได้ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยคือแพ้ไปแล้วอะ บอทใช่ไหม ดูดิ โอ้ บอทนั่นแหละ
주사위 던질 순서를 정합니다.
บอทชัด
선이에요. 제일 먼저 시작하세요.
ๆบอทดูดิแม่งสมเพชขนาดไหนอะ แพ้3ตาติดอะแม่งส่งบอทมันรัวๆเลยอะ
선. 더블 10.
แล้วดูดิเจอบอทแม่งเสิร์ฟเรื่องคนแรกด้วยนะ แต่เจอคนแม่งเสิร์ฟเริ่มคนไอ้นี่อะ คนสองอะทุเรศมากอะ
My turn. 2.
น่าจะสร้างน้ำแข็งด้านหลังสร้างที่ใกล้ที่สุดน่าจะด้านหลังอะ จริงด้วย พูดอะไรตรงนั้นแมวเหี้ย แล้วดูแม่งดิบดูแม่งวับดูแม่งวับ กูจะเอาไงล่ะทีนี้
My turn.
ถ้าเป็นโอ้โห
9.
포충 카드.
วิธีชนะนะ ถ้าโดนนี้ก็คือ มันต้องผุดดีอะผุดกับเด้งไปตรงแมวอะ โอ้ เออ ไอ้เหี้ยมันผุดดี สองตา เจอบอทไหมให้ครบเลย5ตาชนะบอท5ตาติด แซนดี้บอทไหม
주사위 던질 순서를 정합니다.
ไม่น่าบอทแต้มห่างกัน2 ล้าน แต่จี้ก็ยังโง่ไม่ดีไม่ใช่จี้โง่ออฟยังโง่อ่ะดูดิ ไม่มีการวีกอ่ะ มันจะสู้ตัวใหม่มันอยู่รอดในลีกได้ไง
성이에요. 제일 먼저 시작하세요.
มึงไม่มีการวีกมึงยังกล้ามาเสนอหน้าในลีกอ่ะคิดดูดิ คิดอะไรของอีกฝ่ายอยู่อ่ะ
My turn.
แถมตัวละครของเดือนนี้เป็นตัวใส่วิก
더블
สึกไม่มีการวิกด้วยนะ แม่งก็ตายแม่งก็แพ้อ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นบอทมีการวิกวะ แป๊บนึงนะ ไม่น่าใช่กันวิก ไม่สร้างนะเพราะว่าเขามีแลนผุด
더블 2.
มันทันอยู่แล้วอะ ถ้าแมวออกคือชนะ ไม่สร้าง โอ้เยี่ยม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 
9.
เยี่ยมจริงๆ
잠깐 쉬어가야 해요.
หมวกก็ไม่ออก โอ้ยกดผิดชิบหาย จะทอยโห แม่งคิดผิดลืมเลยว่ามีแมวอยู่ไม่ได้มอง เออแม่งผุดดีด้วยนะ เขาออกเคี้ยเกินจนไอเนี่ยจนมึนเลย จริงๆเมื่อคู่อ่ะมันควรไอ้นี่นะ หมวกควรออก แล้วเราจะวาร์ปไปตรงที่ไม่มีแมวอ่ะแล้วแมวมันจะเรียก มันควรเป็นแบบนั้น เจอโค แต่มันวอหายไปไหนอ่ะ
주사위 던질 순서를 정합니다. 선이에요. 제일 먼저 시작하세요.
กันวิกอันตรายแล้วไง
My turn.
เขาไม่มีแลนผุดเพราะฉะนั้น
10.
ถ้าไม่มีแลนพุด สร้างไปเลยไม่ต้องกลัว
랜드마크 건설. My turn. 더블 4.
ภาวนาให้ ไอ้นี่ อีกาเขาไม่ติดหรือไม่ก็
12.
ของเขาไม่ออก เยี่ยม เราชนะแล้วตอนนี้
더블 2.
ถ้าไอ้กันเรียกเราออก2ครั้งติดคือชนะเลย
랜드마크 건설.
เขาวางไม่ได้แล้ว หรือไม่เขาต้องทอยไป ที่11
7.
เขาทอยไม่ได้ ถ้าเขาโดด เขามีโอกาสวะ แต่เขาไม่น่าเรียกเราได้อะ
랜드마크 건설.
ไม่ดิ ค่อยต่อเหรอ เอาแล้วไงสวยแล้วสวยแล้ว เพราะอย่างเดียว ถ้าขโมยมาเบิลไม่ออก เราทาสีได้
My turn. 랜드마크 건설.
ไม่เป็นไรอะ ไม่อยากเสี่ยงทาสี
12.
กลัวเพนบอร์ดไม่ออก มันเคยเป็นอย่างนี้หลายครั้ง ตอนเพนบอร์ดไม่ออก เขาใช้กันวิกไปแล้ว
랜드마크 건설.
ชนะแล้วอย่างนี้
My turn.
ทอย3ออก5เยี่ยม ดวงดีจริงๆ ขุดดีในเวลาที่ไม่ต้องการ งั้นผมขอจบแนวทางการเล่น ตัวละครคาเมนไว้เท่านี้นะครับ ส่วนจี้ข้างล่างผมจะเป็นเพนบอร์ด ออฟก็คือออกเกาะ หมวกเกาะลอยฟ้า ออฟกันวิก ป้ายห้ามทุกอย่าง ออฟจกเป็นข้ามมาทาง1ครั้ง ส่วนคอนในประเทศก็ ออฟอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้รีออฟเลย เป็นออฟตัดการ์ด ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ